โมทนาบุญกับคุณบัวดอง
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับแฟนช่องนะครับของบ่าวทีนะครับที่เคารพรักนะครับ
เหล่าพรมพร้อมครอบครัว เหลาพรมพร้อมครอบครัวจาก 17 หมู่ 16 พังโคนสกลนคร
ทุกท่านทุกพื้นที่นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่
100 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุ
พญาเต่างอยนะครับอยู่ที่ พญาเต่างอยนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณ
ซึ่งวันนี้นะครับผม
พัชริน
มี <laughs> เดินทางจะไปทำบุญที่
ภักดีมีพร้อมครอบครัว จากเลขที่5 หมู่ 2 วังน้ำเย็นจังหวัดเลยบริจาค
พระธาตุพนมนะครับก็เลยแวะนะครับแวะมาดูนะครับ
100 บาทสาธุ
พาพี่น้องนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับพญาเต่างอยนะครับ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ มีความโด่งดังนะครับ ในเรื่องของการให้เลขให้หวยนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ พอดีช่องผมนะครับทำเลขทำหวยนะครับ ก็เลย
นะลูกนะ
ไม่พลาดนะครับ เดินทางมาฝั่งนี้แล้วนะครับ
ต้นเลยนะครับ
ก็เลยแวะมานะครับ
ปากกาวางไว้ที่เดิมนะครับ
พาพี่น้องนะครับ มาดูบรรยากาศก่อนนะครับว่าบางท่านก็เคยมานะครับ
ปากกาวางไว้ที่เดิมเด้อ ยื่นแต่ใบ
แต่ว่าบางท่านก็
ภาวนามาให้ผมนะครับ
ยังไม่เคยมานะครับ
ส่วนปากกานั้นวางไว้ที่เดิมนะครับเมื่อท่านต่อไปมาจะได้เขียนเลยนะครับ
ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาให้พี่น้องแฟนช่องนะครับ ได้รับชมนะครับ มาแล้วนะครับ
ตั้งใจใหม่ลูกหาเด้อไม่นะครับ
ก็จะไม่พลาดโอกาสนะครับพี่น้อง นะครับ ก็จะได้
จะไปตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าจะอธิษฐานวางลงในต้นเด้อ
หาเลขหาหวยนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องไว้ก่อนนะครับว่า
ทั้งที่ก็ได้ครับเก้าอี้ตรงนี้ว่าง
วันนี้นะครับผมมานะครับ ไม่มีอาจารย์พินมาด้วยนะครับ
เอา ย่าจะอธิษฐานปักลงในต้นผาป่าให้เด้อ
ฉะนั้นนะครับตัวเลขนี้นะครับก็เป็น แนวทางนะครับเนาะเพราะว่า
ชาย
นะครับ
กันพัฒน์
วันนี้นะครับผมบอกนะครับ เมื่อกี้กำลังถ่ายทำนะครับ อาจารย์พินโทรเข้าพอดีนะครับก็อาจารย์พินตอนนี้อยู่ที่วัดไผ่พัฒนานะครับ
พักเจริญนะครับกระทุงเจริญ พร้อมครอบครัว
พี่น้องเนาะ
จาก
นะครับผมก็
สายใหม่กรุงเทพมหานคร100 บาทสาธุ
ไม่รู้ว่า ตรงนี้นะครับมีเลขอะไรเด็ดอะไรดังนะครับก็คงจะต้องสอบถามกับ
อนุโมทนาบุญกับคุณครูวรัญญาจันทไกร พร้อมครอบครัวมาจากเลขที่ 77 หมู่
พี่น้องนะครับที่เดินทางมา
4 มาจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดก็มาร่วมบริจาค
เยี่ยมชมนะครับพญาเต่างอยในวันนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็ขอเรียนนะครับพี่น้อง
100 บาทไม่เอาบรุษต้องใช้ไม่ละใบก็ได้จับ
ไว้ว่าเลขนะครับที่ผมได้นะครับก็จะเป็นเลขแนวทางนะครับ
ซอยกัน
เพราะว่า ช่องของผมนะครับจะเอาเลขจากอาจารย์พินนะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องเรานะครับ
เอาย่ายจะไปดึงออกจากขั้นพาบอกย่าย
วันนี้ที่ผมมานะครับตัวเลขนะครับผมก็จะเดินสอบถามนะครับว่า
ย่ายจะไปดึงฝ่ายมันออก ย่ายระบบ
ตรงนี้นะครับเขาได้เลขอะไรที่ดัง
มันบรุษเอาขาเอาไปน้ำขวางกันเด้อ
ๆ นะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้พาพี่น้องนะครับมาดูบรรยากาศนะครับของ
ไม่มันคนละขนาด เอากันมันยาวเอาอันมันสั่น
อพญาเต่างอยก่อนนะครับ วันนี้ก็มีท่านผู้
อย่างสั่นละ
ใจบุญใจกุศลนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยวด้วยมาทำบุญด้วยกันเยอะนะครับ
ได้บอกย่ายเนาะ ตาว่าคือได้บอกส่วนแต่ว่าสันว่า
พาพี่น้องมา
น้องสาวบอกโอ้ขออภัยเด้อ
ดูบรรยากาศนะครับพญาเต่างอยก่อนนะครับ เพราะว่า
ให้อ้ายได้บอกผู้อันเถอะเนาะนี่เนาะ
บางท่านก็เคยมาแล้วนะครับ บางท่านก็ยัง ไม่มีโอกาสได้เดินทางเข้ามานะครับ
โอ้มาแต่บึงการบอกครับ
นี่ก็คือตัว พญาเต่านะครับ
โอ้ไปส่งครู่เนาะเพิ่นไปอยู่พุ่นเนาะไปสอนอยู่พุ่นเนาะ เอาเปิดเทอมแล้วเนาะ ให้ป้าให้ลุงไปส่งให้พ่อให้แม่ไปส่ง มาแวะกราบมาไหว้พญาเต่างอยพ่อ
ครับวันนี้พี่น้องมานะครับเป็นวันหยุดนะครับ
ก็ขอให้มี
พี่น้องมาเยอะนะครับ
ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อให้พญาเต่างอยเพิ่นอำนวยอวยพรให้ครูตรงนี้แต่ความสุขความเจริญ
ก็ส่วนมากนะครับ ก็มาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็
ขอให้ยศเลื่อนเงินเดือนขึ้นเด้อสาธุอธิษฐานเอาเด้อแม่เด้อ่
อยากจะได้โชคได้ลาภเหมือนกับผมเช นกันนะครับ เดี๋
อนุโมทนาบุญกับเด็กหญิงนพพรเถิงขวัญพร้อมครอบครัว
ยวผมจะพาพี่น้องนะครับไปร่วมบริจาคนะครับ ก่อนนะครับเนาะร่วมมาถึงแล้วก็
มาจากบ้านเลขที่ 77 หมู่ที่
จะได้ทำบุญร่วมกันนะครับพี่น้อง
4มาจากอำเภอพนมไพรจังหวัด ให้มันฮอดจอดให้มันถึงพี่น้อง
นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับผมนะครับตัวหนังสืออาจจะ
สร้างสะพานบุญ พญาเต่างอยนะครับ
รีบเขียนไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับก็ร่วมทำบุญนะครับ
อยู่อำเภอเต่างอยเฮานี่ล่ะนะครับ
อยู่ที่พญาเต่างอยนะครับ
เ
พร้อม ๆ กับ
ป็นสะพานบุญที่มีเจ้าภาพหลายที่สุดครับ
พี่น้องแฟนช่องเรานะครับ
ทั่วประเทศทั่วโลกเลยครับบ่ได้แม่นแต่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ามาฮอดแล้วก็อย่าลืมเด้อขอบพระคุณที่ขอบพระคุณครับ อันนี้มาจากไหนครับท่านครับ
ศรีสะเกษครับ
โอ้บ่าวสิบ่าว
บ่าวทีหนุ่มอีสานใต้ครับ
โอ้บ่าวที่หนุ่มอีสานใต้นะครับ ยูทูบนะครับ อันนี้คนก็คือสิเป็น เน็ตไอดอลอยู่หรอกเนาะ <laughs> ขอบพระคุณเด้อบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้นะครับ
พระป่าวางตรงไหนครับตอนนี้
มาร่วมบริจาคจำนวนเงิน100 บาทขออนุโมทนาสาธุเด้อขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ
นะครับตอนนี้ก็ผมนะครับร่วมบริจาคนะครับ
นึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เขียนชื่อนะครับว่า บ่าวทีหนุ่มอีสานใต้นะครับกับ
นึกเงินไก่เงินไหลน่องนึกท่องไก่ท่องไหลมาเทมา
แฟนช่องของบ่าวทีนะครับได้มาทำบุญร่วมกันนะครับเนาะ
อนุโมทนาสาธุเพิ่นก็สิเป็นคือสิเป็นนักเขียนนักดังอยู่ดอกเนาะในสถานีวิทยุก็ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญมีผู้ติดตามหลายๆเด้อเป็นล้านล้านวิวเด้อสาธุเชิญครับ
นะครับ พี่น้องเราก็ร่วมอนุโมทนานะครับไปพร้อมๆกันนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณชาญ
นะครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ
นามรินบุญตกพร้อมครอบครัว
ท่านใดที่เคยมานะครับก็คงจะรู้นะครับแต่
จาก 158 หมู่ที่ 2 อำเภอสามชัยจังหวัด
ท่านที่ยังไม่เคยมานะครับก็
กาฬสินธุ์ก็ได้มาร่วมบริจาค
อาจจะ ไม่รู้นะครับผมขอ
100 บาทก็ขออนุโมทนาสา
ถ่ายนะครับบรรยากาศนะครับ
ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ
ของพญาเต่างอยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้
ยาวัด วันทองพร้อมครอบครัวจาก 54 หมู่ 7 มาจากถ้ำเขียวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายก็ได้มาร่วมบริจาคจำนวนเงิน100
รับชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ตามหาตัวเลขนะครับ
บาทก็ขออนุโมทนาสาธุ
นะครับตอนนี้นะครับ พี่น้องเรานะครับมาเยอะนะครับ
คุณกนกรัตน์โพกะมาพร้อมครอบครัว จาก119 หมู่ 13อำเภอเมืองนครพนม ก็ได้มาร่วมบริจาคจำนวนเงิน100 บาทพ่อมาทางนี้เลยพ่อมาทางนี้เลยมาทางด้านหลังคณะกรรมการเดี๋ยวเอาดูก่อนลูกให้เพื่อนได้ถ่ายรูปก่อน ตรงนี้ใช่ไหมเอานั่งเขียนก็ได้ลูก ถอดหมวกออกนะครับเป็นรูปของชาติแน่เลย จะได้เห็นหน้าเห็นตาจะได้เห็นพญาเต่าด้วยเดินมาทางด้านหลังได้เลยผู้ใดต้องการอยากจะถ่ายรูปนะครับอยากจะถ่ายรูปก็สามารถมาได้นะครับ
นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับอยู่ใน
สามารถมาถ่ายภาพทางด้านหลัง ของคณะกรรมการจะได้เห็นหน้าองค์พระ
พญาเต่างอยของเรานะครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องเยี่ยมชมนะครับ
นะครับนักบริจาคนักเขียน
บรรยากาศนะครับ
นะครับถ้าถ่ายทางด้านหลังคนเขียนก็จะเห็นหน้ากรรมการมันจะสลับกันนะครับดังนั้นมาทางด้านหลังได้เลยเอา
พี่น้องมาคึกคักนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับ
ให้เห็นพญาเต่างอยทางด้านหลังลูกนะ
มาแล้วก็ ไม่ลืมนะครับ ที่จะ
ถอดหน้ากากมานิดนึงก็ได้ครับลูก
ถ่ายรูปกับคู่กับพญาเต่างอยเรานะครับ
ครับผม จะได้เห็นนะครับแล้วก็ยกขึ้นอย่าให้มือมันบังหน้าลูก วางลงข้างประมาณอกเอาเอียงออกก็ได้ลูกเอาเอียงลงออก แม่หนูจันทนึงพร้อมครอบครัว จากบ้าน13หมู่ที่2มาจากพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพอดีท่านไม่ได้ลงจำนวนเอาไว้ก็ขออนุโมทนาสาธุเชิญค่ะลูกเชิญค่ะตามศรัทธาเลยนะครับพี่น้องเขียนเสร็จยื่นใบปวารณามาให้
นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ผมนะครับได้มีโอกาสนะครับเดินทางมานะครับแล้วก็เอาบรรยากาศนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเรานะครับเนาะ
กับผมนะครับแล้วก็วางปากกาไว้เลยขอบคุณครับ
นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็น
อันนี้พศเนาะ
พญาเต่านะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ
นักเรียนในสิบครับ
ซึ่งเพลงก็ดังนะครับพี่น้องนะครับหลายท่านนะก็คิดว่าทุกท่านนั่นแหละครับ
อนุโมทนาบุญกับ สาวน้อยพร้อม
ก็น่าจะรู้จักนะครับพญาเต่างอยนะครับ
มาดีพร้อมครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อยู่ที่สกลนครนะครับ
จากเลขที่219หมู่7มาจากกุมภาวาปีอุดรธานี
พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับลอตเตอรี่นะครับเพื่อได้ตัวเลขนะครับ ว่าตรงนี้เขา ดังในเลขตัวไหนนะครับ
หมู่ที่3อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้มาร่วมบริจาค100 บาท
10 ล้าน 90 ล้าน 12 ล้านค่ะ
10 ล้าน นะครับ
เลขดังพญาเต่างอย25
อ๋อเลขอยู่นี้25ใช่ไหมครับ
ค่ะดังที่นี่25ดังทั่วไทยก็28 68ค่ะ
อ๋อทั่วไทย28อยู่นี่25อ๋อ
28 68อยู่นี่25
25ตัวเดียวใช่ไหมครับ
มี25กับตัวนี้ค่ะ55นี่ค่ะ
อ๋อ
พศพญาเต่างอย
25กับ55เนาะ
ได้ค่ะเลขดังอมตะนิรันดร์การเป็นพศพญาเต่างอย
อ๋อ อ๋อเลขดังของที่นี่
ค่ะ
25กับ 55
ความสุขความเจริญ
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะแม่
นะครับพี่น้องได้ยินเนาะนะครับเลขนะครับอยู่นี่ดัง25กับ55นะครับ นำเรียนพี่น้องนะครับว่าเลขที่ผมถามนะครับก็ เป็น ผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับพี่น้องนะครับก็ขอเป็นเลขตัวเลขแนวทางนะครับนะครับเนาะนะครับพี่น้องชอบก็ว่ากันไปนะครับ25กับ55นะครับอยู่ ที่พญาเต่างอยเรานะครับ
ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ตอนนี้พี่น้องเราก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับเยอะนะครับพี่น้อง
อนุโมทนาบุญกับคุณเรืองแก้วคำ
นะครับสถานที่ตรงนี้ก็
พร้อมครอบครัวจาก
มีการพัฒนาไปหลายอย่างอยู่นะครับ
จังหวัดระยองก็ได้มาร่วมบริจาคสร้างสะพานบุญพระยา ปรารถนา
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เรื่องเงินก็ขอให้เงินไหลนองเรื่องทองก็ขอให้ทองไหลมาเทมา
นอกจาก พญาเต่างอยแล้วนะครับ ในสถานที่บริเวณนี้นะครับก็จะมี
อนุโมทนาสาธุทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เลยครับ
นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่อยู่ใน
นะ ว่าไงลูกทำอะไรเอ่ยมาด้วยกันบอกเขียนเลยลูกนะเขียนเลยจ้ะ
บริเวณนะครับของ พญาเต่างอยนะครับก็จะมีแพทองทองแข
นั่งเก้าอี้นะครับจะบริจาคเท่าไหร่ก็เขียนลงแล้วค่อยแลกเงินก็ได้นะครับถ้าเราต้องการจะบริจาคเท่าไหร่เราก็ลงจำนวนเงินก่อนแล้วค่อย
แล้วก็ สำเภานะครับเจ้าแม่ สามเจ้าแม่นะครับ
แลกเงินเดี๋ยวคณะกรรมการเอามาให้นะครับ ครับ
ก็มีพี่น้องมา กราบไหว้นะครับ แล้วก็
อนุโมทนาบุญกับคุณประเสริฐศรีวัง
เราก็จะไม่พลาดนะครับ ในเรื่องของตัวเลขนะครับพี่น้องเนาะ
พร้อมครอบครัวจาก 37 หมู่ที่
อย่างที่ผมเรียนนะครับ ว่าตัวเลขนะครับอยู่ที่นี่นะครับผมมานะครับก็
5 มาจากบ้านหนองสมบูรณ์อำเภอพนมไพรจังหวัด
ขอให้พี่น้องนะครับใช้เป็น
101 ก็ได้มาร่วมบริจาคสร้างสะพานบุญพญาเต่างอย
แนวทางนะครับ เพราะว่าที่ผมเรียนนะครับว่าตัวเลขนะครับของผมส่วนมากผมจะได้จาก
100 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุ
อาจารย์พินนะครับ
ขอให้ครอบครัว ศรีวังจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าแม่นะครับ
นึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นึกเงินก็ขอให้เงินไหลนองนึกทองก็ขอให้ทองไหลมาเทมา อนุโมทนาสาธุ
เห็น ในบ่ครับ
เชิญครับ
ค่ะเห็นเลขสี่แล้วค่ะนี่แต่ว่าอีกสองตัวหนานี่ล่างๆอยู่ค่ะ
พี่น้องที่ต้องการจะร่วมบริจาคนะครับ แต่พี่น้องมาถึงก็หยิบ
เห็นเลขสี่
ค่ะนี่ค่ะลองซูมก่อนค่ะ
ไม้ตวัดได้เลยนะครับที่เราเอาใบปวารณาแนบไว้ให้
นี่เลขสี่นี่ชัดเลยค่ะมาถ่ายทางนี้
เมื่อท่านเขียนเสร็จท่านก็ยื่น
ผมเข้าบ่ได้ครับ
ใบปวารณาคืนมาให้ผม
อะไรน่าจะเป็นเลขห้าดู
ปากกาวางไว้ที่เดิมนะครับ
ใกล้ๆนี่ค่ะนี่เห็นไหมสามตัวเรียงเลยจะเห็นตัวสี่ตัวท้ายชัด
ดังนั้นพี่น้องที่ต้องการอยากจะร่วม เป็นเจ้าภาพ
ซูมมือค่ะ
ตรงไหนครับ
นี่ตรงจุดนี้ค่ะ
เป็นเจ้าภาพสร้างสะพานบุญพญาเต่างอย
นะครับพี่น้องเรานะครับ
ก็สามารถมาร่วมบริจาคได้ตามศรัทธาเชิญลูกนั่งเลยครับนั่งเลย
ถ้าเขาบอกว่าก็เห็นตัวสี่นะครับพี่น้อง
นะครับวันนี้พี่
นี่ชัดเจนเลยค่ะ
ส่อง
น้องเรามามากหน้าหลายตา
เป็นเลขอะไรครับ
นี่สี่
มาหลายจังหวัดนะครับ
แต่
สี่
หลายภาค
สองตัวหน้านี่ลางๆอยู่ค่ะนี่ยังไม่เห็นชัดเลยนี่
วันนี้ มืดครึ้มนะครับเป็นวันทำบุญ
ค่ะนี่ท่านให้แล้วเนี่ยสามตัวเลยนี่
นี่แหละคือบุญพี่น้องครับนี่แหละคือบุญกุศลที่เราสร้าง
ตัวสี่ชัดเจนมากเลย
สี่ชัด
กัน
สี่
นะครับฟ้าเป็นใจ
แต่มาตัวสองนี่ดูเหมือนเลขห้านะนี่
นะครับวันนี้ทำให้
นะครับตรงนั้นเหมือนห้าครับ
อากาศครึ้ม
ห้าเหมือนห้าแล้วตัวหน้านี่เหมือนเลขเจ็ดไหมคะ
นะครับลมพัดมาเย็นๆนะครับดังนั้น
เนาะ
ไม่มั่นใจครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
754 เนาะดูไหม
พี่น้องทั้งหลายนะครับ
ดูเหมือนเลขเจ็ดเนาะตัวหน้านะคะ
754ครับเจ็ดชัดครับ
ค่ะ นะ
ครับ
ตัวกลางนี่แหละ
เอาเงินใส่ไม้ไปปักใส่ต้นเด้อลูกหลานเด้อ
ที่ดูห้ามั่งเหมือนนี่
ห้าข้างหลังใช่ไหม
นี่ตัวกลางนี่น่าจะเป็นเลขห้าตัวท้ายสุดเลยคือเลขสี่ค่ะนี่สี่ชัดเจนเลยเนี่ย
หันหน้าไป อธิษฐานต่อหน้าพญาเต่างอยก็ได้นะครับ แล้วค่อยหันมาปัก
พี่น้อง
เจ็ด
ที่ต้นนะครับเอาเงินปักที่ต้นนะ
ดูนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่า 754 นะครับ
อธิษฐานเอาก่อนสวัสดีคุณยายเชิญครับ
เนี่ยค่ะ
นะครับ ผมก็
สวัสดี
754 ดูว่าท่านเห็นนะ
นั่งก่อนนะครับค่อยๆนั่งเด้อ
เอาพี่น้องเราดูนะครับว่า
กระเป๋าเงินล้านวางไว้ข้างบนก็ได้นะครับ
เห็นเป็นตัวอะไรนะครับ
ถือไว้ขนาดเลย
โอ้ชัดเจนเลยเนี่ย
ขวดน้ำท่านผู้ใดครับขวดน้ำท่านผู้ใดลืมเอาไว้ จ้าเดี๋ยวให้คนเขียนให้เอาเขียนให้นะท่านอาจารย์
สี่นี่สี่อยู่ฝั่งนี้นะ
ค่ะสี่สี่อยู่เนี่ยนี่สี่
สวิน เขียนให้คุณยายนะครับ
ผมว่าห้าไหมครับนะ
แลกสะก้อนบ่ยาย
ตัวท้ายนะสี่ค่ะแต่ตัวกลางน่ะยัง
เอาแลกให้เพิ่นแลกให้ก่อนเด้อ
สามไหมสามไหม
แล้วจังคอยบริจาคเท่าไรก็ได้เขียนก่อนก็ได้เนาะมาน้ำไผ่
นี่มองดูกัน
โอ้มือผมก็สั่น
ลูกสาวบอกเอาให้ลูกสาวเขียนก็ได้ลูกหลาน
ถือนานก็สั่น
เล็งตัวนี้
แล้วจังให้เพิ่นแลกเอามาให้
โหถ้าในสามตัวเลยนี่ค่ะแต่ข้างหลังนี่ชัดเนี่ยเป็นเลขสี่
เพิ่นแลก ให้เพิ่นแน่ยายเด้
ค่ะ
ก็บอกว่าเขาเห็นเป็นเลขสี่นะครับ
ยายขยับไปอีกจังน้อย
พี่น้องข้างหลังนะครับ
เอายายนั่งหมองเก่า ยายคนนั้นยังขยับไปอีกเอาแบงค์ร้อยบ่ยาย จ้า
นะครับอะไรสามตัวอะไรนะครับ
แบงค์พันแลกแบงค์ร้อย
เห็น
ค่ะให้สามตัวเลยค่ะนี่
เลขอะไรบ้างครับ
นี่ค่ะที่เห็นได้ค่ะน่าจะเป็น 754
เด็กเลขเบิ่งแน่ว่าที่
754เนาะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วสิสร้างฮอดผู้เดียวบ่เล่าแล้วได้รางวัลที่หนึ่งเบิ่งแน่
นะครับจะแม่ตะเคียนตรงนี้นะครับพี่น้องนะครับ 754นะครับ
เชิญจ้าลูก
ค่ะเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านเห็น 754นะครับ
มานั่งทั้งพี่ก็ได้เด้อลูกเด้อนั่งหัวโต๊ะก็ได้
นี่ค่ะเลขสี่ชัดเจนเลยค่ะ
นะต้องการบริจาคอีก
สองสูงดิ
100 บาท
พี่น้องเราดูนะครับเขาบอกว่าสีชัดนะครับ
ก็หยอกเล่า เราถึงรางวัลที่หนึ่ง 30 ล้าน
ตรงกลางค่ะ
ตรงกลาง
ดูเราบอกว่าสร้างผู้เดียวโลดเนาะคุณยายเนาะ
ไม่ใช่สวยงาม ตรงกลางค่ะตรงนี้
บอกว่าท่านเห็นแล้วท่านขนลุกเลยนะครับ พี่น้อง ไหนๆดูนะครับ ไหนล่ะแขนนะครับ พี่น้องโทษ
ไปนั่งกระทำหลังยายเนาะ
ขนลุกจริงๆนะครับ 754นะครับ เห็นแล้ว ขนท่านลุกเลยนะครับ มองเห็นชัดเลยนะครับ754นะครับ พี่น้อง <laughs> นะครับท่านเห็นเลขนะครับ ท่าน ตื่นเต้นนะครับ754นะครับ ขนลุกเลยนะครับ ก็พี่น้องเรานะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรา มาดูนะครับ ผมแอดนะครับ ก็ ขอ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ว่าเป็น แนวทางนะครับ เป็นเลขแนวทางนะครับเนาะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็
โชคแล้วล่ะ
จะไม่พลาดโอกาสนะครับ
ครับเก้าอี้
หาเลขมาฝากพี่น้องเรานะครับ
ก็ได้หรือนั่งตรงนี้ก็ได้แค่อาจารย์
754นะครับ ตัวเดียวนะครับ
ผู้ใดลืมขวดน้ำเย็นเด้อ
หางเดียวนะครับ อยู่นี้นะครับก็
รีบโชคกรรมการมาเอาขึ้นเด้อล่ะ
เป็น เลขเจ้าแม่พญาเต่านะครับ25กับ55นะครับ
ต้นสวรรค์มันอยู่ใกล้ๆได้อยู่ใต้ตาได้บ่เห็นได้
ท่านไปเห็นเลขแล้วนะครับมาท่านมาดูที่แผงลอตเตอรี่เลยนะครับ
ว่างปากกาไว้ของเก่าเอาเงินไปปักใต้ต้นเด้อครับเด้อ มันจะง่ายเนาะ
754นะครับ ผลปรากฏว่าแผงตรงนี้
พี่น้องบริการเจ้าของรถ
754หมดเลยนะครับห
ผมยื่นไม่ไปให้เป็น
ลัก 5นี่หมดเลยนะครับ
พี่น้องหยิบเอาเลยอยากได้ดอกไหนนะครับ
นะครับ ลอตเตอรี่หมดแผงเลยนะครับ
เอายื่นมากี่เด้อ
หลัก 5หมดเลยไม่มีเลยนะครับ
เขียนแล้วยื่นมากี่ครับ
ก็ท่านเดินไปฝั่งนู้นแล้วนะครับน่าจะไปที่
เอาเงินใช้ไม้ไปปักใส่ต้นอธิษฐานเอา
ด้านหน้านะครับ
อยากได้อีหยังก็ได้อยากได้สุขภาพ
นะครับ ท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับของบ่าวทีนะครับ วันนี้นะครับตามที่ ผมเรียนนะครับ ท่านผู้ชมไว้นะครับ ว่าผมนะครับมีโปรแกรมจะเดินทางไปที่ ไปทำบุญนะครับที่ พระธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เลยแวะมาที่ พญาเต่างอยนะครับ มาก็ ไม่พลาดนะครับสำหรับช่องที่ทำเลขนะครับ พี่น้องเนาะ นะครับมาวันนี้นะครับ ผมได้ตัวเลขมาอยู่3หางนะครับ ก็คือเลขนะครับอยู่นี่นะครับพญาเต่างอยได้25นะครับ แล้วก็55นะครับ พี่น้อง นะครับ แล้วก็เลขจากเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ อยู่ที่ผมพาไปชมเมื่อกี้นะครับ มีท่านหนึ่งนะครับ ไปขอนะครับได้นะครับ754นะครับ ซึ่งท่านเห็นแล้วท่านขนลุกเลยนะครับ ออกจากนั้นท่านก็มาที่แผงลอตเตอรี่นะครับ ปรากฏว่าหลัก5อยู่นี้เกลี้ยงเลยนะครับ ไม่มีนะครับ พี่น้องเราเนาะนะครับ ฉะนั้นก็เอาตัวเลขมานะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าตัวเลขนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ผม บอกพี่น้องตรงๆว่าเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องนะครับท่านที่สนใจนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกหานะครับ อันนี้ก็ตาม แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ผมเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ ช่องผมจะเอาเลขจากอาจารย์พินนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับในการเดินทางนะครับมาทำบุญนะครับ ผมก็ได้ ร่วมทำบุญนะครับ พร้อมทั้งลงชื่อนะครับ ให้กับแฟนช่องของบ่าวทีด้วยนะครับ ครับก็คงจะได้เดินทางต่อไปนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามานะครับ เยี่ยมชมนะครับ ช่องของบ่าวทีนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อให้กำลังใจกับบ่าวที นะครับ แล้วก็ทางทีมงานนะครับ อาจารย์พินของเราด้วยนะครับครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขออำลาพาจากพี่น้องนะครับ แฟนช่องนะครับ รอติดตามนะครับว่าต่อไปนะครับ ผมจะอยู่ ได้คลิปอะไรมาลงนะครับเพื่อให้
ครับพี่น้องที่มาถวายสิ่งของนะครับ
พี่น้อง ได้รับชมนะครับ
ท่านก็จุดธูปหนึ่งเทียนแล้วก็ตั้งนะโมสามจบ
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กล่าวคำบูชาแล้ว